สวัสดีครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำระบบบริหารจัดการทรัพย์สินในองค์กรนะครับ เขียนด้วยภาษา PHP มาดูกันครับว่าระบบสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะครับผมระบบนะครับ หน้าแรกก็คือหน้า Login นะครับ คนที่สามารถเข้าไปใช้งานระบบนี้ได้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับ การบริหารจัดการทรัพย์สินของบริษัท หรือว่าเจ้าหน้าที่พัสดุนั่นเอง นะครับผมจะลองล็อกอินเข้าไปนะครับ ในส่วนของเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับผม เมื่อมีการล็อกอินเข้ามาครับ หน้าแรกที่เจอก็คือหน้าแดชบอร์ดนะครับ ในหน้าแดชบอร์ดแสดงรายการอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีรายการทรัพย์สิน นะว่าตอนนี้มีกี่รายการ ถูกยืมใช้งานกี่รายการนะครับชำรุดสูญหายกี่รายการ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในระบบจำนวนกี่รายการ นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะแสดงรายการทรัพย์สินทั้งหมด นะครับแสดงเป็น Data Table นะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะแสดงกี่รายการ นะครับแล้วก็ sorting ได้แล้วก็ search ตรงนี้ได้ นะครับ ช่อง search ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีนะครับ คลิกไปหน้า 1 หน้า 2 นะครับผม แล้วก็ยังมีให้ export เป็นไฟล์ Excel ได้ด้วยครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ลองทำให้ดูเลยนะครับ คลิก export นี่ครับ รายการมาแล้ว คลิกเปิดนะครับผม คลิกเปิด นะครับรอเปิดแป๊บหนึ่งนะครับผม เราเปิดตัว Microsoft Excel แป๊บหนึ่งนะครับคลิก yes ครับ นี่ครับผม รายการมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็สามารถเอาไปทำ อย่างอื่นเพิ่มเติมได้บน Microsoft Excel นะครับต่อไปครับ เมื่อเจ้าหน้าที่พัสดุมีการล็อกอินเข้ามาแล้วทำอะไรเพิ่มได้อีก ก็จะมีจัดการข้อมูลเจ้าหน้าที่พัสดุครับ นะครับ จัดการเจ้าหน้าที่พัสดุนะครับ คลิกเข้าไปนะครับผมก็จะเจอหน้าบุคลากรนั่นเองนะครับ สามารถทำอะไรได้บ้างก็จะมีเพิ่มข้อมูลครับ มีฟอร์มให้กรอกข้อมูล username password แล้วก็ชื่อบุคลากร นะครับ สามารถแก้ไขครับ คลิกแก้ไข นี่ครับ อย่างเช่นผมลองแก้ไข คลิกบันทึก นี่ครับ ก็จะมี Sweetalert แจ้งเตือนบอกว่าบันทึกข้อมูลสำเร็จแก้ไขข้อมูลสำเร็จนะครับ แล้วก็มีการแก้ไขรหัสผ่านได้ด้วย นะครับผม แล้วก็ลบข้อมูลนะครับ อย่างเช่นผมลบคนนี้ออก ลบแล้วก็คลิกโอเค นะครับ ก็ลบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับจัดการข้อมูลทรัพย์สิน คลิกเมนูด้านซ้ายมือ นะครับ ก็จะเจอรายการทรัพย์สินนะครับ ที่มีว่าตอนนี้นะครับ ว่างกี่รายการ ถูกยืม ถูกใช้งานกี่รายการ ชำรุดกี่รายการ สูญหายกี่รายการ นะครับ คลิกเข้าไปดูครับนี่ครับจำนวนที่ว่างแสดงตอนนี้ ถูกยืม 2 รายการ นะครับชำรุดนี่ครับ2รายการ แล้วก็สูญหาย 1 รายการ นะครับทีนี้ครับในการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูลครับ เมื่อคลิกที่เมนูจัดการทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วครับ เราคลิกเพิ่มข้อมูลตรงนี้ครับ ก็จะเจอฟอร์มให้เลือกว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงบ้างว่าง ปกติถูกยืมชำรุดสูญหายนะครับเดี๋ยวผมลองเพิ่มข้อมูลให้ดู1รายการนะครับอย่างเช่น ทะเบียนก็อันนี้แล้วแต่บริษัทหรือว่าองค์กรมีการ กำหนดขึ้นมานะครับชื่อทรัพย์สินนะครับ โน้ตบุ๊กSP 001นะครับสมมุตินะครับรหัส SN นะครับ กรอกเป็นข้อมูลสมมุติเข้าไปก่อนปีที่จัดซื้อปี2564ราคา 39,000 บาทสมมุตินะครับคลิกเพิ่มข้อมูล มี Sweetalert แจ้งเตือนครับบันทึกข้อมูลสำเร็จ นี่ครับข้อมูลเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับทีนี้แก้ไขครับก็คลิกแก้ไข นะครับอยากจะแก้ไขส่วนไหนก็แก้ไป คลิกบันทึกข้อมูล นี่ครับมี Sweetalert แจ้งเตือน นะครับหรือว่าอยากลบก็ลบได้เลย คลิกลบคลิกโอเค ลบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ครับมาที่ส่วนการทำงานหลัก นะครับเมื่อมีทรัพย์สินแล้วนะครับสมมุติว่ามีพนักงานเข้ามาใหม่ต้องการยืมโน้ตบุ๊กนะครับไปใช้ทำงาน สมมุตินะครับแล้วก็คลิกว่าจะให้เขายืมรายการไหนสมมุติว่ารายการนี้นะครับก็คลิกตรงปุ่มสีฟ้าครับทำรายการเบิก นี่ครับ ก็กรอกชื่อนามสกุลเข้าไปนะครับ นายพนักงาน คนใหม่เบอร์โทรนี่ครับอาจจะกรอกเป็นเบอร์โทรส่วนตัวหรือว่าเบอร์โทรที่โต๊ะก็ได้แล้วก็เหตุผลนะครับสมมติว่า ใช้ทำงานประจำ นี่ครับประมาณนี้นะครับทางด้านซ้ายแสดงรายละเอียดรายการที่เราจะยืมจะเบิกนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฟอร์มให้กรอกข้อมูลรายละเอียดเข้าไป คลิกบันทึกข้อมูล นี่ครับ แล้วก็จะมาแสดงหน้าปริ้น ให้ปริ้นนี่ครับว่าใครเป็นคนให้ไปใครเป็นคนเบิกก็จะมีให้เซ็นนะครับเป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะครับเก็บลงใน Database ด้วยนะครับแล้วก็เก็บเป็นแบบ เอกสารด้วยนะครับผมคลิกกลับหน้าหลัก นะครับผมข้อมูลทรัพย์สินที่ถูกยืมนี่ครับ เห็นไหมครับที่ถูกยืมไปเมื่อกี้นะครับผมนี่ครับ คลิกวิวดูได้ครับว่าใครเป็นคนยืม นี่ครับมันก็จะมาหน้าปริ้นนั่นเอง นะครับกด cancel ดูได้นะครับกลับไปหน้าหลัก นี่ครับผม แล้วก็กรณีที่เขาต้องการคืน นะครับต้องการคืนแล้วก็คลิกที่เมนูจัดการข้อมูลทรัพย์สิน แล้วก็ไปที่ สีเขียวนี่ครับยืมใช้งาน แล้วก็คลิกบันทึกรับคืนนี่ครับปุ่มสีเขียวนะครับ นี่ครับ แล้วก็ เหมือนเดิมครับด้านซ้ายแสดงรายละเอียดของทรัพย์สินหรือว่าครุภัณฑ์ที่ยืมไปด้านขวา นะครับมีให้เลือกว่าตอนคืนครับปกติว่างชำรุดสูญหายอย่างเช่นนะครับผมจะเลือกเป็นชำรุดอย่างเช่นตอนนี้ครับรายการชำรุดมีอยู่2รายการนะครับผมจะเลือกคืนเป็น ชำรุดนี่ครับวันที่คืนก็คือวันนี้ นะครับคลิกบันทึกข้อมูล บันทึกคืนทรัพย์สินเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหน้าปริ้นให้เซ็นว่าได้คืนแล้วนะครับ คลิกกลับหน้าหลักแล้วก็ไปดูรายการทรัพย์สิน เห็นไหมครับ รายการชำรุดก็จะมี 3 รายการ นี่ครับ แบบนี้ครับผม ง่ายๆแบบนี้ครับ กลับไปหน้าหลักก็จะเจอหน้าแดชบอร์ด นี่ครับผม ง่ายๆครับ แล้วก็ระบบนี้มีอยู่ทั้งหมด 4 table ด้วยกันนะครับ table แรกครับ borrow เก็บข้อมูลผู้เบิก อันที่ 2 ครับ equipment เก็บข้อมูลรายการทรัพย์สิน แล้วก็อันนี้เก็บข้อมูล status ครับ ก็คือว่าง ถูกยืม สูญหาย ชำรุด แล้วก็ตัวนี้ personal ครับ เก็บข้อมูลของบุคลากรนะครับ มีแค่ 4 ตารางนะครับผมทำงานประมาณนี้นะครับ รูปแบบโค้ดครับ เป็นแบบ PHP mysqli นะครับ รองรับการทำงานบน PHP 7 นะครับ แล้วก็มีหลังบ้านเป็น Adminlte นะครับ ใครที่ได้โค้ดตัวนี้ไปแล้วนะครับ ระบบนี้ไปแล้ว สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ทุกจุดเลยนะครับ สามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ทุกจุดเลยนะครับ แล้วก็ต้องการสนับสนุน source code ตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ทั้งตัวเลขและก็ช่องทางการติดต่อแล้วก็ขอบเขตของระบบนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ลอง inbox เข้ามาคุยกันนะครับผม สวัสดีครับ